คุณผู้ชมครับถ้าย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้วนะครับคงไม่มีใครไม่รู้จักดาวตลกตัวกลมน่ารักปุ๊กกี้ชุีลีพรอย่างแน่นอน ผลงานชิ้นสุดท้ายที่เธอทิ้งไว้ก่อนหายไปจากวงการก็คือละครเรื่องน่ารักนะซึ่งหลังจากนั้นข่าวคราวและผลงานของเธอก็เงียบหายไปพอทีมงานของวูดดี้ได้สืบเรื่องราวแล้วพบว่าที่เธอหายไปจากวงการ เพราะว่าป่วยถึง 7 โรคคุณผู้ชม จนหูเกือบหนวกตาเกือบบอด แต่ที่ร้ายแรงกว่านั้นคือเกือบเสียชีวิต เพราะประมาทจากการ กิน นี่แหละฮะ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับ ต้องถามจากปากของเธอครับ ขอต้อนรับปุ๊กกี้ชุลีพรครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปุ๊กกี้ครับ น่ารักเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมนี่แหละสภาพของคนใกล้ตายเนี่ยมันไม่ใช่นะ
มันผ่านกันใกล้ตายไปแล้ว ตอนนี้ไม่ตายแล้วค่ะ
ลุกยังเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับเวลาออกงานยังแต่งตัวแบบนี้ไหมครับหรือว่า
ไม่ค่ะส่วนมากจะแต่งตัวแบบออกเซ็กซี่
อ๋อ
วันนี้ออกน่ารัก
เล่าที่มาเลยดีกว่า ตอนนี้อาการก่อนที่พูดถึงที่มาตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเพราะว่าดีขึ้นเพราะว่ามันต้องฟอกเลือด การฟอกเลือดทำให้ร่างกายเราสะอาดแล้วมันก็ทำให้ดีขึ้นค่ะ
ครับ มันเริ่มเป็นโรคได้ยังไงครับตอนนั้น
มันเริ่มจากเป็นเบาหวาน เบาหวานนี่เป็นโรคที่มันตัวเบาหวานเองมันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าไอ้โรคแทรกจากเบาหวานเนี่ยอุ๊ยทานบ้างนะคะ
ครับ ได้ครับ อันนี้น้ำเปล่าครับไม่หวานครับดื่มได้ครับ
เอาละค่ะ
แล้วทุกคนถามว่าน้ำเนี่ยกินได้จริงป่ะตอนเช้ากินได้จริงนะครับเป็นเบาหวานก่อนแล้วไงต่อ
ค่ะ คือมันเบาหวานไม่เป็นไรแต่ว่าโรคแทรกก็คือความดันไต
ครับ
ปลายประสาทอัตโนมัติเสื่อม
ครับ
แล้วก็หูตาเบาหวานขึ้นตา
โอ้
หูดับสารพัดมันคือมันแทรกมาหมดเลยแล้วมันทำให้เราไม่มีมันเหมือนทุพพลภาพอะค่ะ
ตาเกือบบอดมาแล้วมันเป็นยังไง
ก็เพราะว่าเบาหวานขึ้นตามันก็จะมัวขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งต้องไปผ่านการรักษาโดยการฉีดยาเข้าตาการฉีดยาเข้าตาคือการบล็อกตาให้ลืมเหมือนกับเราบล็อกปากเวลาเราทำฟันบล็อกปากให้อ้า
ครับ โอ้ แล้วอย่าบอกนะว่าเอาเข็มทิ่มลงไปในตา
ใช่ค่ะพอบล็อกตาให้ลืมแล้วสลิงมาอย่างเงี้ยนะคะมาอย่างเงี้ยชืดอย่างเงี้ย ก็หนีไม่ยอมรักษาแต่จากโรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่งก็ไปชื่อดังแห่งหนึ่งหนีไป
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ในที่สุดก็ต้องฉีดอยู่ดีค่ะก็ฉีดสลิงเข้าตา
เขาใส่ยาชาก่อนหรือเปล่า
ก็นั่นแหละค่ะมันก็คือฉีดยาชาเข้าไปแล้วก็ฉีดยาซ้ำเข้าไปอีกเนี่ยสลิงฉีดเข้าไปในตาแล้วเขาบอกอย่าสะดุ้งนะใครจะไม่สะดุ้งใช่ไหมฮะจึ๊กอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็ไม่หายก็ต้อง
คุณทำได้ยังไงอ่ะคือเขาใส่ยาชาใช่ไหม
เขาบล็อกตาให้ลืมอย่างเงี้ยบังคับให้เราลืมตามันคือแปะแปะหมดเลยแล้วลืมตา
ตาห้ามสะดุ้ง
อย่าสะดุ้งอย่าสะดุ้ง
มันจะไหวเหรอ
คือดิฉันไม่สะดุ้งแต่ดิฉันร้องจ้าอย่างเงี้ย คือเจ็บมากๆแล้วก็คือมันก็ผ่านมาแล้วมันก็ไม่หายแล้วก็ผ่าตัดโดยเลเซอร์ก็โอ้โหมันเศร้ามากมันเหมือนคนตาบอดตอนนั้นนะคะตื่นหลับไปก็ไม่อยากตื่นนะมันเศร้าอ่ะ เชื่อไหมว่าฟื้นจากอะไร
ฟื้นจากอะไร
เสียงเพลง
เพลงของใคร
เพลงบรรเลงเพลงเย็นๆอะไรประมาณนี้ค่ะจริงๆพอฟังเพลงแล้วจิตใจมันชุ่มชื่นอ่ะมันทำให้ค่อยๆดีขึ้น
จริงป่ะ เคยคือรู้ว่าตัวเองเกือบตายป่ะคิดว่าคงตายป่ะตอนนั้น
ตาเนี่ยรวมอยู่กับไตด้วยไตก็คือหูดับตื่นมาไม่ได้ยินเสียงหูดับข้างหนึ่ง
ครับ
มันทรมานนะคะคุณวูดดี้เพราะว่าปกติเนี่ยสมมติถ้าเกิดว่าเราปวดหัวเราปวดท้อง
ครับ
เรายังรู้ว่าเป็นไงคุณเคยหูดับไหมคุณไม่รู้ว่าหูดับเป็นยังไง
เออ
มันทรมานนะ
เออ
แขนขาดมันคือพิการขาขาดเห็นใช่ไหม
เออ
พิการหูข้างหนึ่งคือพิการนะแต่มันไม่เห็นว่ามันพิการยังไง
เออ เออ
แล้วเวลาสมมติว่าคุณวูดดี้พูดข้างเนี้ยเสียงมันต้องอ้อมกระโหลกไปได้ยินข้างเนี้ยเพราะข้างนี้มันไม่ได้ยิน
ครับ เออ
มันตีกันมันมั่วมันทรมานมากๆแล้วผสมกันนู่นผสมกันนี่มันก็เลย
โอ้ แต่ไม่เคยคิดอยากตาย
อย่า เพราะว่ามันหนึ่งงานก็ไม่ได้ทำทำงานก็ไม่ได้
อืม
สองใช้เงินเยอะมาก
อืม
สามนู่นอะไรไม่ได้ มันทุกข์มหันตทุกข์มากมากๆก็เลยความรู้สึกว่า ตื่นนอนหลับแล้วไม่อยากตื่นอยากตายแต่ไม่เคยคิดฆ่าตัวตายนะ
ไม่เคยคิดฆ่าตัวตาย
แต่พอตื่นมามันก็ไม่ตายอ่ะมันก็ตื่นขึ้นมา
แล้วมันหายได้ยังไงเอางี้ดีกว่ามันไม่ใช่หายมันผ่านพ้นจุดนั้นมาได้ยังไง
เพราะว่าเราต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเอง
เออ
แต่ว่าได้จากเพื่อนฝูงในวงการก็เยอะ
ครับ
ค่ะอย่างคุณท็อปเนี่ยคือคุณรัดเกล้าเขาไม่เห็นเขาไปบอกคุณท็อปคุณท็อปดารินีนุชเขาก็ไปเรียรายเงินคนมาให้
เออ ครับ พี่ท็อปไปเรียกอะไรเงินสุดยอดเลยพี่ท็อป
เรียกเงินเพื่อนในวงการมาให้แล้วว่าที
เออสุดยอดสุดยอด
นี้ตัวปุ๊กกี้เองเนี่ยก็ไม่ยังไม่ได้ดูว่าเดือดร้อนเรื่องเงินมากมายแต่ทีนี้พอได้เงินมาจากเพื่อนแล้วเปิดมาแล้วแบบใจสั่นนะแล้วก็นอนไม่หลับ3
ครับ
วันเพราะไม่กล้าใช้เงินเขาอะค่ะ
อืม
เขาก็เอามาให้ก็ เราก็โหเนี่ยนะเพื่อนมีน้ำใจมากเลยอ่านรายชื่อมาเต็มไปหมดเลยนะคะเยอะแยะมีคุณแหม่มจินตลาคุณชุดาภาอะไรเงี้ยบริจาคเงินมาเราก็เลยไม่กล้าใช้เงินเอาเงินนั้นไปซื้อเครื่องช่วยหายใจออกซิเจนให้คุณอโนชา
ครับ เออ เออ
แล้วก็พิมพ์หนังสือสวดมนต์อะไรแล้วก็ใส่รายชื่อคนที่บริจาคมาให้อะไรเงี้ยค่ะนั่นน่ะคือกำลังใจที่ดีที่สุดที่ทำให้มีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้
ครับ เป็นเทรนด์ของอาทิตย์นี้ในรายการเราเลยถ้าใครติดตามทุกเช้านะครับทุกคนที่มาร่วมรายการเราหลายๆคนที่เป็นโรคเนี่ยหลายๆคนเขารอดมาได้เพราะกำลังใจจริง
ใช่ค่ะแล้วก็ธรรมะด้วยนะคะ
ๆสองอย่างนะครับ7โรคด้วยกันคุณผู้ชมก่อนเข้ารายการเนี่ยพี่ปุ๊กกี้เนี่ย
เอ้ยจับคุณมาแตะอ่างดิฉันทำไมคะ คุณมาจับมือดิฉันทำไม
ถ้า จะเล่นก็บอกหน่อยนะครับตกกระจายหมดเลยนะครับ
อ๋อเหรอคะ
คือผมได้มีโอกาสสัมผัสให้กล้องซูมเข้ามานี่อธิบายหน่อยนี่คืออะไร
อันนี้คือรูที่แทงเข็มไปสำหรับล้างไตอะค่ะ
ครับ
ช่องแรกเขาเรียกว่า button hole นะใช้
button hole
ค่ะใช้เข็มประมาณที่แทงเข้าไปเนี่ยจะใหญ่ประมาณเข็มเย็บรองเท้าใหญ่กว่า
ครับ เออ
ค่ะแทงเข้าไปเพื่อที่จะเลือดสกปรก
ครับ
ไม่ใช่เลือดชั่วนะฮะเลือดสกปรกค่ะมันชื่อเลือดชั่ว
แล้วช่วงไม่มีนะ แน่ใจว่าเอาออกหมดแล้วนะ
เลือดชั่วเหมือนคำด่ายังไงไม่รู้เลือดสกปรกเนี่ยออกไปล้างแล้วก็มาแทงอีกเข็มหนึ่งเพื่อที่จะเอาเลือดสะอาดเนี่ยเข้ามาในร่างกาย
ครับ ตอนนี้วูดดี้ได้ตอนที่วูดดี้สัมผัสตอนนี้คุณผู้ชมมีความรู้สึกเหมือนเป็นเหมือนมีไฟฟ้าช็อตตลอดเหมือนมีคลื่นไฟฟ้าวิ่งอยู่จืดจืด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันคือ
เหมือนมีเหมือนมีเครื่องจักรอยู่ข้างในอ่ะจริงๆมันคืออะไร
เส้นเลือดดำกับเส้นเลือดแดงมาผ่าตัดต่อกันให้มันแรงถ้ามันไม่แรงมันไม่สามารถที่จะฟอกเลือดได้ค่ะ
เราจะรักษาตัวเองต่อจากนี้ไปยังไง
ก็ตอนนี้รู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นมากแล้วหลังจากที่ได้ฟอกเลือดนะคะแล้วก็ดูผ่านการดูแลของแพทย์อย่างดีแล้วก็
อืม
ดูแลตัวเองเข้มงวดมากๆมันก็เลยมีสามารถมันก็เรียกแข็งแรง
ครับ ครับ
ค่ะก็ ดูแลจิตใจดูแลร่างกายให้เข้มงวดทุกวันมันก็อยู่ได้เหมือนคนปกติ
เช้าวันนี้เธอไม่ได้มานั่งเรียรายเงินไม่ได้มานั่งให้คุณสงสารนะครับคุณผู้ชมครับแต่ผมต้องการให้ปุ๊กกี้เนี่ยมานั่งนะครับอธิบายหรือว่าเตือนพี่น้องชาวไทยดีกว่าในเช้าวันนี้ว่าทำยังไงที่จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะครับเชิญครับ
ก็อย่าประมาทกับชีวิตนะคะเพราะว่าบางทีหนุ่มสาวหลายๆคนเนี่ยเขาคิดว่าฉันยังแข็งแรงฉันยังไม่เป็นไรแต่สักวันหนึ่งเวลามันทรุดมันทรุดเลยนะคะมันมีทรายเตือนแต่เราก็ไม่สนใจเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็
การกิน
อย่ามองการติดลบของตัวเองสมมติว่าป่วยไปแล้วไม่สบายไปแล้วก็อย่าท้อแท้มันสามารถฮึดขึ้นมาใหม่ได้ชื่นชมตัวเองให้มากๆแล้วก็
ใช่รักตัวเองให้เยอะๆ
ใช่รักตัวเองให้มากๆก็ดูแลตัวเองให้เข้มงวดที่สุดเพื่อที่จะไม่ต้องเป็นแบบปุ๊กกี้ปุ๊กกี้ปลดเกษียณตั้งแต่อายุ 40เนี่ยมันไม่ควร นะคะถ้าอยากที่จะมีชีวิตอย่างดีอย่างคุณวูดดี้แข็งแรงก็ต้องดูแลตัวเองอย่างเข้มงวดแล้วก็อย่าประมาทกับชีวิตเหมือนปุ๊กกี้ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้เธอจะเตือนคนอื่นเสมอเฮ้ยอย่ากินอย่างง้นอย่ากินอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อกินเยอะมากใช่
เล่าให้ฟังสิแต่ตัวเองไม่เคยดูแลตัวเองยังไงนะฮะยังไงนะ
ก็กินเยอะอะค่ะเป็นคนที่ตะกละเป็นคนอ้วนเนี่ยเขาจะกินมากอยู่แล้วนะคะเขาจะกินมื้อเช้านึกละมื้อกลางวันจะกินอะไรมื้อเย็นจะกินอะไรนึกเผื่อละ เพราะฉะนั้นมันไอ้กินสิ่งที่เรากินเข้าไปมันก็เป็นพิษต่อร่างกายมันไม่ใช่สิ่งที่มีประโยชน์ทุกอย่างนะคะถึงแม้จะกินสิ่งที่มีประโยชน์ด้วยแต่พิษก็เยอะแล้วในเมื่อน้ำหนักเยอะ
ครับ
มันก็เริ่มพาโรคเข้ามาแล้ว
ครับ
ค่ะการที่กินไม่เลือกหน้ากินทุกสิ่งทุกอย่าง everything กินหมดเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีมันแค่อร่อยเพียงชั่ววูบเท่านั้นแล้วมันก็จะกลายเป็นพิษในภายหลัง
ครับ ทุกคนต้องขอบอกว่ามีความรักและความเป็นห่วงกันเสมอนะครับแต่บางครั้งห่วงคนอื่นมากเกินไปหลายๆคนผมเห็นว่าเป็นแบบนี้ห่วงคนอื่นมากเกินไปก็อาจจะลืมห่วงตัวเองจากนี้ไปก็ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกายหรือว่าใจจะได้แข็งแรงนะครับแล้วก็อยู่กับเรา อยู่กับคนที่คุณรักไปได้นานๆพี่ปุ๊กกี้ขอบคุณมากนะที่มาร่วมรายการเรา
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้ากอดมันจะช็อตนะ ถ้ากอดมันจะช็อตนะ ช็อตจริงๆคุณผู้ชมอ่ะช่วงหน้าโอ้ช็อตตลอดช่วงหน้าพบกับเจ้าพ่อขาแดนซ์นะครับต้นตำรับแรปโยกของเมืองไทยเจเจตรินที่จะมาบุกเดี่ยวนะฮะมารายการกับข่าวลือที่ว่าจะวางมือจากวงการเจ็ตสกีเพราะสู้คู่แข่งไม่ได้นะครับและรวมไปถึงเรื่องราวการกลับมาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้งในรอบ 20 ปีของเจเจตรินนะครับไม่ทราบว่ายังสามารถโยกเต้นได้อยู่หรือเปล่าครับทั้งที่เป็นโรคเนี่ย
อ๋อแน่นอนเต้นสวยด้วย
ยังได้อยู่ใช่ไหม <laughs> พักกันแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับเจเจตรินครับ